ว่าก่อนอื่นผมอยากจะอัปเดตความคืบหน้ากันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าล่าสุด มีภาพของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกนะครับว่าจะเดินทางไปให้กำลังใจกำลังพล ที่จังหวัดอุบลราชธานีชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุด รองนายกภูมิธรรมเดินทางถึงจังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือภาพที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่ถึง1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเป็นการลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเอาข้อมูลล่าสุดมาเล่าให้ฟังก่อนแต่เดี๋ยวรายละเอียดมีอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าอยากจะเริ่มต้นด้วยประเด็นที่กลายเป็นประเด็นหลัก ในตอนนี้กันก่อนก็คือประเด็นที่ เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแสดงท่าทีต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจริงๆต้องบอกว่ามีการแสดงท่าทีกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาผ่านการออกแถลงการของรัฐบาลนะครับเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปแต่ว่าเมื่อช่วงเที่ยงเป็นท่าทีล่าสุดของนายกรัฐมนตรีที่ออกมาย้ำว่าทุกๆสื่อต้องขอให้ช่วยเหลือกันเพราะว่าสื่อมีอิทธิพลทางความคิดต่อคนกลุ่มมากจำเป็นต้องสื่อสารกับคนทุกคนให้เข้าใจถูกต้องว่าเมื่อมีปัญหาระหว่างประเทศคนไทยต้องสามัคคีกันถึงจะมีแรงในการต่อสู้พูดคุยเจรจาต้องใช้ความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อสนับสนุนซึ่งกันและกัน นายกรัฐมนตรีกล่าวในการแถลงข่าวบอกว่าไม่ใช่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่ว่าทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านประชาชนทุกคนคือคนไทยและประเทศไทยซึ่งต้องให้ความร่วมมือการแสดงความคิดเห็นหรือการปล่อยเฟคนิวส์เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นทั้งนี้รัฐบาลได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ในการรักษาอธิปไตยของประเทศเอาไว้โดยรัฐบาลและทหารได้มีการพูดคุยหารืออยู่ตลอดเวลาว่าจะไปในทิศทางใดและอย่างไรรวมถึงความปลอดภัยได้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วหากเกินการปะทะสถานการณ์มีความรุนแรงขึ้นแม้ประเทศไทยจะใช้สันติวิธีแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ผิดคาด ก็พร้อมรับมือกับสถานการณ์ทุกรูปแบบ อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีบอกว่าประเทศไทยเลือกสันติวิธีเพราะไม่ต้องการให้มีการปะทะไม่ต้องการให้เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อไม่ว่าจะเป็นคนของประเทศไหน นายกรัฐมนตรีบอกว่าเครื่องมือและอุปกรณ์มีความพร้อมแต่พร้อมที่จะพูดคุยได้ในทุกระดับซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี อย่างที่เราได้เห็นภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรียังเปิดเผยด้วยนะครับว่าในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2568 ที่จะมีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ไทยกัมพูชาที่นัดหมายกันเอาไว้เนี่ย นายกรัฐมนตรีขอว่าคนในชาติต้องรักกันและเข้าใจด้วยว่าความร่วมมือต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากส่วนรายละเอียดของการพูดคุยในทุกระดับนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้ทั้งหมดขอให้ทุกๆคนเข้าใจและขอย้ำว่าอย่ามองเป็นเรื่องการเมืองทำให้คนที่ไม่สนับสนุนออกมาต่อสู้กัน นายกรัฐมนตรีย้ำว่าคนไทยต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะปกป้องพื้นที่ปกป้องคนไทยนี่คือสิ่งที่สำคัญ ในช่วงหนึ่งในการแถลงของนายกรัฐมนตรีต่อสื่อมวลชนนั้นก็มีการซักถามในหลายประเด็นและประเด็นที่ถูกจี้มากที่สุดก็หนีไม่พ้นเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชานี่แหละครับคำถามที่กลายเป็นประเด็นหลัก ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่ถามไปยังฝ่ายรัฐบาลก็คือมันมีการพูดถึงว่ากองกำลังของฝ่ายกัมพูชา ล้ำเข้ามาในแดนไทย200 เมตร นักข่าวได้พยายามถามท่าทีในเรื่องนี้ต่อนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าปรากฏว่านายกรัฐมนตรีได้ย้อนถามกลับทันทีว่าได้ไปดูหน้างานมาหรือยังผู้สื่อข่าวตอบว่าแม่ทัพภาคที่2เป็นคนพูดชัดเจน นายกรัฐมนตรีก็ได้ตอบกลับว่า ได้ตอบกลับด้วยการชี้นิ้ว ไปยังผู้สื่อข่าวที่ถามพร้อมตอบว่าใช่ค่ะ พร้อมผายนิ้วโป้งไปที่นายภูมิธรรมและบอกว่าเดี๋ยวจะไปดู แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าไปดูด้วยกันเลยไหมผู้สื่อข่าวตอบกลับว่าเขาไม่เชิญ ปรากฏว่าในช่วงตรงนี้แหละครับที่มีการพูดถึงอย่างมากเพราะว่า นายกรัฐมนตรีดูมีท่าที ที่หลายคนมองว่าเอ๊ะเป็นท่าทีเบะปากเป็นท่าทีหัวเราะในลำคอ ที่พูดกับว่าอ๋อเขาไม่พาไป จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้เปลี่ยนน้ำเสียงในลักษณะปลอบใจพูดว่าไม่เป็นไรนะคะอย่าเสียใจถ้าเสียใจจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะนายกรัฐมนตรีถามผู้สื่อข่าวต่อว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะและเอามือทาบอกพร้อมพูดว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวดุจังเลย โดยหลังการแถลงข่าวเสร็จนายกรัฐมนตรีได้เดินพุ่งตรงมาที่จุดที่ผู้สื่อข่าวคนที่ถามพร้อมถามว่าเขาไปไหนแล้วผู้สื่อข่าวคนอื่นบอกว่าไม่อยู่ไปทำข่าวอื่นแล้ว นายกรัฐมนตรีก็เลยพูดกับนักข่าวที่อยู่ตรงนั้นบอกว่ามีอะไรหรือเปล่าเขาโกรธอะไรหรือเปล่าหน้าเขาดูเหวี่ยงมากเลยมาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เขาเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นงงมากเลยเขาดูกระฟัดกระเฟียดผู้สื่อข่าวตอบกลับว่าเป็นเรื่องปกติ โดยก่อนที่นายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากจุดที่แถลงผู้สื่อข่าวถามว่าวันนี้อารมณ์ไม่ได้หลุดใช่ไหม นายกรัฐมนตรีตอบว่าไม่ได้หลุด ยืนยันว่าไม่ได้หลุดนักข่าวต่างหากที่น่าจะหลุดตรงนี้เป็นจุดที่หลายคนถกเถียงแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงตลอดทั้งช่วงบ่าย ที่ผ่านมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปดูช่วงจังหวะตรงนี้กันสักรอบหนึ่งก็แล้วกันครับ
เขาล้ำมาแล้วนะคะ200 เมตร
ค่ะ หน้าได้ดูหน้างานค่ะเดี๋ยวนี้จะไป
ล้ำมาแล้วค่ะแม่ทัพภาคที่ 2พูดชัดเจนค่ะล้ำมาแล้ว 200 เมตร 200 เมตรค่ะล้ำมาแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ได้ไหมคะ
นี่ไงคะที่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้
ดีค่ะดีไม่ไปค่ะเขาไม่พาไป
ไปด้วยกันเลย อ๋อไม่พาไป
ใช่ไม่
เขาไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เสียใจค่ะเขามาถามกับนายกได้
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าเสียใจจะเลยไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เป็นไรบ้างคะ
เปล่าค่ะยิ้มค่ะ
นักข่าววันนี้ดุจังเลย
ไม่ดุค่ะ
ยังไงนะคะ
ตรงนี้แหละครับที่ กลายเป็นประเด็นขึ้นมา แทรกเสริมจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ร้อนแรงอยู่ในตอนนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าให้พูดตามตรงก็เป็นประเด็นที่นายกรัฐมนตรีถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ถึงการตอบคำถาม ของผู้สื่อข่าวแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะนี่มันเป็นท่าทีที่ มีลักษณะที่ไม่ใช่การตอบคำถามตามปกติหรือไม่ แต่เป็นท่าทีที่ หลายคนมองว่าเป็นการกระทบกระเทียบเหน็บแนมในลักษณะนั้นหรือเปล่านะครับ ก็เป็นจุดที่ถูกวิจารณ์เป็นอย่างมากจากการแถลงข่าวเมื่อช่วงเที่ยงนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวที่นอกเหนือจากสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าในวันนี้ รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองกำลังสุรนารี ที่จังหวัดอุบลราชธานีส่งเสริมขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงของประเทศเมื่อเวลา 14 นาฬิกาบ่าย 2ที่ผ่านมานี่เองครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คุณภูมิธรรมเวชยชัยลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจเยี่ยมกองกำลังสุรนารีโดยมีกิจกรรมพบปะและให้กำลังใจกำลังพลพร้อมมอบสิ่งของบำรุงขวัญณฐานปฏิบัติการเนิน500อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ให้การต้อนรับอย่างเป็นทางการที่กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับการลงพื้นที่ครั้งนี้สะท้อนถึงความห่วงใยของรัฐบาลต่อเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติภารกิจสำคัญในพื้นที่ชายแดนและเป็นการส่งเสริมขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงของประเทศ นี่ก็เป็นภาพล่าสุดที่ รายงานกันเข้ามาจากอุบลราชธานีนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเดินทางไปที่อุบลราชธานีเนี่ยคำถามที่ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นถกเถียง แล้วก็เป็นท่าทีที่ตอบกลับมาของนายกรัฐมนตรีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากก็คือตกลงแล้วทหารกัมพูชา ล้ำเข้ามาในเขตไทย200 เมตรหรือไม่ ปรากฏว่านักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้กับคุณภูมิธรรมด้วยนะครับโดยคุณภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตอบคำถามหลังนักข่าวถาม ว่าทหารก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะยืนยันนะว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย200 เมตร รองนายกรัฐมนตรีว่าอย่างไร คุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวจะเอาแผนที่ทางอากาศมาดูแล้วจะตอบโจทย์ทุกอย่าง โดยในช่วงหนึ่งรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมได้ขอให้ผู้สื่อข่าวรอข้อเท็จจริง แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าขอให้มีอารมณ์เย็นก่อน ซึ่งตรงนี้ก็มีผู้สื่อข่าวตอบสวนคุณภูมิธรรมไปว่า ก็เป็นการตั้งคำถามมีอารมณ์เย็นอยู่แล้วคุณภูมิธรรมก็เลยตอบคำถามต่อว่าการล้ำหรือไม่ล้ำมันมีทั้งแผนที่ที่เคยเป็นอยู่และแผนที่ที่ทับซ้อนกัน เราประกาศอาณาเขตของเขาเราไปและเขาก็ประกาศอาณาเขตของเขามา แล้วพื้นที่ที่ทับซ้อนกันใน MOU 2543 ไม่ได้พูดถึงกระบวนการต่างๆว่าใครละเมิดกลไกเหล่านั้นจะจัดการเองขณะนี้แนวหน้าดูแล้วยังไม่ไปถึงจุดที่ปะทะ นี่ก็เป็นคำตอบที่อาจจะเป็นคำตอบที่เรา เห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่า รัฐบาลนั้นยังคง ไม่ยืนยัน กับกระแสข่าวที่ว่าทหารกัมพูชาล้ำแดน200 เมตรหรือไม่ วันนี้ดูจะมีความเคลื่อนไหวจากรัฐบาลหลายภาคส่วนตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเมื่อช่วงเช้าก็มีแถลง จากรัฐบาลเผยแพร่ตั้งแต่ช่วง 7 โมงที่ผ่านมา ขณะที่ในช่วงการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้เช่นกันนายกรัฐมนตรีก็ดูเหมือนว่าจะกำชับ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเรื่องของปัญหาชายแดนโดยย้ำว่าขอให้คณะรัฐมนตรีร่วมกันแก้ไข โดยไม่มีเรื่องการเมืองไม่มีเรื่องฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล และย้ำว่าประเทศไทยต้องมาก่อน โดยสรุปนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการที่ประชุมคณะรัฐมนตรีดังนี้ครับโดยระบุว่าสำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมกองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเป็นเอกภาพและขอยืนยันว่ารัฐบาลมุ่งมั่นในการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยให้ถึงที่สุด และจะใช้มาตรการต่างๆในการคลี่คลายสถานการณ์ตามกรอบกฎหมายและข้อตกลงกับประเทศกัมพูชาตาม MOU 43 อย่างสันติ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียและความเสียหายโดยไม่จำเป็นรวมทั้งเร่งรัดให้มีการเจรจาผ่านคณะกรรมการชายแดนหรือว่า JBC โดยในครั้งนี้ทางกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพในวันที่ 14 มิถุนายนที่จะถึงนี้จึงขอมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศรับผิดชอบเรื่องการแถลงข่าวสถานการณ์ดังกล่าวเป็นระยะ โดยให้ประสานข้อมูลอย่างใกล้ชิดกับกระทรวงกลาโหมและกองทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้หน่วยงานความมั่นคงและกระทรวงดิจิทัลเข้มงวดควบคุมไม่ให้เกิดข่าวเท็จ Fake News ที่ยุยงปลุกปั่นในสถานการณ์ที่เปราะบางเช่นนี้และขอความร่วมมือให้สื่อต่างๆรวมถึงโซเชียลมีเดียและภาคส่วนต่างๆอย่าปลุกเร้าขยายให้ความขัดแย้งมากขึ้นเพราะไม่เป็นประโยชน์ใดๆต่อประชาชนคนไทยและประเทศชาติ 3. ขอส่งกำลังใจแก่ทุกเหล่าทัพและทหารที่อยู่แนวหน้าขอให้ทำหน้าที่รักษาอธิปไตยด้วยความอดกลั้น เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และขอยืนยันว่ารัฐบาลจะเร่งรัดแก้ปัญหาให้คลี่คลายโดยเร็วที่สุดนะครับ เอาแถลงของรัฐบาลเมื่อช่วงเช้ามาเล่าให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าแถลงของรัฐบาลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาดูจะเป็นท่าทีอย่างเป็นทางการท่าทีแรก หลังจากเกิด ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงสัปดาห์ก่อนที่มีการปะทะที่ช่องบกนะครับปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารัฐบาลออกแถลงการกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีเนื้อหาระบุว่ารัฐบาลขอยืนยันว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยและคุ้มครองบูรณภาพของดินแดนไทยอย่างเต็มที่โดยยึดหลักการในการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีสอดคล้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรม โดยจุดเริ่มต้นของสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ในขณะที่กองกำลังฝ่ายไทยลาดตระเวนตามปกติในพื้นที่ฝ่ายไทยซึ่งเป็นแนวที่ถือปฏิบัติเสมอมาแต่ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันในช่วงเวลาสั้นๆระหว่างกองกำลังไทยและกัมพูชาที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งสถานการณ์จากการปะทะดังกล่าวทำให้กองกำลังไทยจำเป็นต้องป้องกันตัวและปกป้องพื้นที่อธิปไตยของไทยเป็นการดำเนินการตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ภายหลังจากเกิดเหตุรัฐบาลทั้งสองฝ่ายได้หารืออย่างใกล้ชิดในทุกระดับรวมถึงนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้มีการพูดคุยกันด้วยความห่วงใยในสถานการณ์ ผลจากการพูดคุยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าจะร่วมมือกันทำให้สถานการณ์กลับสู่ปกติและไม่ลุกลามบานปลายและเห็นพ้องที่จะใช้กลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่ในการแก้ปัญหาซึ่งหนึ่งในนั้นคือกลไก JBC ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกของทั้งสองฝ่ายได้หารือกันไว้เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา แถลงการยังระบุด้วยนะครับว่าประเด็นที่ได้รับการสอบถาม เกี่ยวกับท่าทีของฝ่ายกัมพูชาที่อาจประสงค์จะใช้กลไกทางศาลหรือฝ่ายที่สามมาพิจารณาเรื่องนี้นั้น ขอเรียนว่าประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านของกัมพูชามีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขประเด็นปัญหาระหว่างกันโดยสันติวิธี บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาและความตกลงต่างๆเช่น MOU 2543 และข้อมูลหลักฐานต่างๆรวมถึงภาพถ่ายดาวเทียม และไทยพร้อมที่จะเจรจากับฝ่ายกัมพูชาผ่านกลไกระดับทวิภาคีที่มีอยู่ระหว่างกันเช่น JBC GBC ก่อนจะย้ำว่ารัฐบาลนั้นขอยืนยัน ว่าปัจจุบันสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยทั่วไปมีความสงบเรียบร้อย รัฐบาลขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ตามขั้นตอนในการปกป้องอธิปไตยของไทยและรักษาสิทธิทางกฎหมายของไทยอย่างครบถ้วน และเชื่อมั่นว่าไทยและกัมพูชาจะสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันได้บนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนบริเวณชายแดนรวมถึงความปลอดภัย รวมถึงความเป็นครอบครัวของสมาชิกอาเซียนด้วยกันด้วย นี่เป็นแถลงการณ์ที่ออกมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขออนุญาตอ่านลงรายละเอียดกับมันนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่านี่อาจจะเป็นแถลงการณ์อย่างเป็นทางการฉบับแรก ของรัฐบาลไทยหลังจากเกิดเหตุปะทะ ระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่แนวชายแดนเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา นี่เป็นแถลงการณ์ที่ออกมาในวันนี้คือ 4 มิถุนายนนะครับ ขณะเดียวกันก็มีเอกสารเป็นคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยที่สั่งการไปยัง 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาให้กำชับแนวทางในการปฏิบัติงานนะครับนี่เป็นเอกสารที่ออกมาล่าสุดลงนามโดยอธิบดีกรมการปกครองลงวันที่ในวันนี้ก็คือ 4 มิถุนายนโดยกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองส่งหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก็ได้แก่ตราดจันทบุรีสระแก้วอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์ให้ดำเนินการ4แนวทางเพื่อดูแลความปลอดภัยประชาชนหลังเกิดเหตุปะทะระหว่างทหารไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม โดยระบุเป็นข้อๆระบุว่า 1. ดูแลความปลอดภัยประชาชนให้ประเมินสถานการณ์เตรียมแผนอพยพกำหนดจุดรวมพลและจุดพักพิงเตรียมกำลังพลและสนับสนุนหน่วยทหาร 2. เตรียมกำลังอาสารักษาดินแดนให้เตรียมความพร้อมกำลังพลตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงและปฏิบัติตามแผนรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน 3. ประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสารให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันความตื่นตระหนกและ 4. รายงานสถานการณ์ให้กรมการปกครองทราบโดยเร็วที่สุดหากเกิดความไม่สงบที่กระทบความปลอดภัยของประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ฝ่ายไทยวันนี้ยาวนิดนึงนะครับเพราะว่านี่เป็นวันที่อาจเรียกได้ว่าเป็นวันแรกๆที่ฝ่ายไทยมีท่าทีอย่างเป็นทางการออกมาคือก่อนหน้านี้ฝ่ายไทยรัฐบาลไทยก็มีท่าทีแต่ว่าเป็นการให้ท่าทีผ่านการให้สัมภาษณ์หรือว่าเป็นท่าทีที่มีการเปิดเผยออกมาผ่านรายงานข่าวต่างๆแต่วันนี้ที่ชัดเจนก็คือมีแถลงการจากรัฐบาลออกมาตั้งแต่ช่วงเช้า มีท่าทีจากนายกรัฐมนตรีทั้งผ่านข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและมีท่าทีของนายกรัฐมนตรีตอบคำถามต่อสื่อมวลชนอย่างที่เราเปิดให้ฟังไปว่ามีบางช่วงบางตอนที่กลายเป็นจุดวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานทำหน้าที่ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับสื่อมวลชนระหว่างผู้ตอบคำถามกับผู้ถามคำถามขึ้นมาในลักษณะการตั้งคำถามถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีต่อสื่อนะครับ นี่เป็นท่าทีของฝ่ายไทยทีเนี้ยท่าทีของฝ่ายกัมพูชา ปรากฏว่าท่าทีของฝ่ายกัมพูชาดูจะ น้อยลงไปเมื่อเทียบกับหลายวันที่ผ่านมานะครับจำกันได้ใช่ไหมครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมีการพูดถึงว่ากัมพูชาอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว ที่ตรงนั้นเป็นอธิปไตยของกัมพูชา มีการพูดถึงว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันเกิดการปะทะขึ้นมาจะนำเรื่องนั้นเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ มีการพูดถึงความสัมพันธ์ต่างๆโดยย้ำว่าการเจรจาก็ยังให้ความสำคัญแต่ก็ย้ำถึงอธิปไตยด้วย ปรากฏว่าวันนี้มีท่าทีจากฝ่ายค้านกัมพูชาครับเป็นท่าทีที่ผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาที่ตอนนี้ลี้ภัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสก็คือสมรังสีออกมาโพสต์ Facebook เมื่อวานนี้ในลักษณะที่อาจพูดภาษาชาวบ้านว่าผสมโรงในความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็อาจมองได้ว่าเป็นการเรียกร้องไปยังฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาให้เข้มข้นในการทำหน้าที่มากกว่านี้เพราะมีข้อเสนอเรียกร้องถึงขั้นว่าก็ไหนๆรัฐบาลกัมพูชาจะเสนอให้เอาความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชารอบล่าสุด ขึ้นสู่ศาลโลกหรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้ว ก็ให้รวมเอาพื้นที่พิพาททางทะเล และเกาะกูด ขึ้นมาพิจารณาขึ้นสู่ศาลโลกไปเลยทีเดียว มีการพูดถึงว่าขอให้รัฐบาลทำตามที่ประกาศเอาไว้ ทำตามที่พูด พร้อมตั้งข้อสังเกตว่า จะทำจริงหรือไม่เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับนักการเมืองไทยด้วยนะครับ โดยนี้เป็นเนื้อหาบางส่วนที่ผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เมื่อวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมาครับเรียกร้องเพิ่มเติมให้ทางการกัมพูชานำกรณีความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาขึ้นสู่การพิจารณาคดีของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือในโพสต์ดังกล่าวสมรังสีเสนอเพิ่มเกาะกูดและพื้นที่พิพาททางทะเลพ่วงเข้าการพิจารณาต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศด้วย โดยฝ่ายค้านกัมพูชายก3ข้อตกลงหรือว่าสนธิสัญญาที่อาจนำไปใช้ประกอบการยื่นฟ้อง ได้แก่ข้อตกลงสันติภาพปารีสซึ่งเป็นข้อตกลงสำคัญที่ทำให้สงครามกลางเมืองกัมพูชายุติซึ่งลงนามเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2534 นายสมรังสีอธิบายว่าข้อตกลงนี้ก็คือข้อตกลงสันติภาพปารีสเนี่ยเป็นการยืนยันว่าอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและเอกราชของกัมพูชาเป็นสิ่งที่ล่วงละเมิดมิได้โดยไทยและเวียดนามก็อยู่ใน 18 ชาติที่ลงนามในข้อตกลงฉบับนี้ ข้อตกลงต่อมาคือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส พ.ศ. 2450 ซึ่งมีสาระสำคัญคือสยามยกสิทธิการปกครองและบังคับบัญชาเหนือบณฑลบูรพาได้แก่เมืองพัตตบองเสียมราชและศรีโสพลให้แก่ฝรั่งเศส ขณะที่ฝรั่งเศสยอมคืนดินแดนเมืองด่านซ้ายและเมืองตราดและเกาะทั้งหลายภายใต้แหลมสิงห์ลงไปถึงเกาะกูดให้กับสยาม นายสมรังสีอ้างว่าข้อตกลงนี้ระบุพิกัดชายแดนไทยกัมพูชาผ่านหมุดเขตแดน 73 จุด และแผนที่ปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศส พ.ศ. 2447 หรือแผนที่มาตราส่วน1:200,000 ข้อตกลงที่ 3 นายสมรังสีเสนอว่าให้อ้างถึงอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเล พ.ศ. 2525 และมีผลบังคับใช้ 2537 ซึ่งครอบคลุมเรื่องต่างๆได้แก่สิทธิและหน้าที่ของรัฐต่างๆในเขตทางทะเลทั้งน่านน้ำภายในทะเลอาณาเขตเขตต่อเนื่องเขตเศรษฐกิจจำเพาะเขตไหล่ทวีปทะเลหลวงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลรวมถึงกลไกการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชายังเรียกร้องผ่านโพสต์ใน Facebook ให้รัฐบาลกัมพูชาดำเนินการอย่างเด็ดขาดและนำกรณีต่างๆไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมืองโต๊ดตาเมืองทมตาควายสามเหลี่ยมมรกต ไปจนถึงเกาะกูด และพื้นที่พิพาททางทะเลอื่นๆขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศโดยนายสมรังสีย้ำว่าท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาต้องมากกว่าแค่คำพูดแต่ต้องนำไปสู่กระบวนการทางกฎหมายที่แข็งขัน โดยในโพสต์ก่อนหน้านี้สมรังสีแสดงความเห็นตั้งข้อสังเกตว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาน่าจะไม่นำกรณีเหล่านี้ขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศจริงตามที่อ้างครับเพราะมีความใกล้ชิด กับนักการเมืองไทยบางคน นี่ ก็เป็นท่าทีของฝ่ายกัมพูชาในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าในวันนี้ท่าทีของฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาดูจะถอยลงไปแต่ว่าก็ยังมีท่าทีออกมาอย่างต่อเนื่อง ทีเนี้ยผมคิดว่ามีมุมที่เราจะต้องเจาะลึกกันแหละ เพราะว่าในความขัดแย้งที่เกิดขึ้น เราพูดถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดน สงครามหรือสันติภาพ การปะทะการเผชิญหน้าจะนำไปสู่จุดไหน ดูเหมือนเรื่องนี้จะกลายเป็นขาวและดำนะครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrow Today.